สวัสดีค่ะ ทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง YaneeUK ค่ะ ก็วันนี้ยานีมานั่งอยู่กับนี่ค่ะ โหระพาของยานีค่ะ ก็เป็นโหระพาที่ยานีปลูกเอาไว้อะค่ะ ยานีจะเก็บไปกินกับขนมจีนนะคะ ก็พอดีว่าเพื่อนของยานีเขาทำขนมจีนค่ะ แล้วก็ชวนยานีไปทานขนมจีนที่บ้านเขาค่ะ เพื่อนคนไทยคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ทำงานในที่เดียวกันนะคะ ก็เขาทำขนมจีนให้ยานีกินนะวันนี้ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูใกล้ๆนะคะว่า <laughs> What <laughs> What is it darling? Go to play go on. ก็ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ เจ้าจวมเจ้าจอมป่วนมารบกวนค่ะ ก็พอดีว่าอ่าเขาทำขนมจีนน้ำยา น้ำยาของคนอีสานนะคะ น้ำยาป่าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ก็เเขาทำหม้อใหญ่เลยค่ะ ก็เลยชวนยานีไปกินค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูผักโหระพาของยานีใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือโหระพาที่ยานีปลูกกินเองที่อังกฤษนะคะ ถึงว่าเราจะอยู่ที่อังกฤษอยู่ต่างแดนอยู่เมืองหนาว เราก็สามารถที่จะปลูกโหระพากินเองได้นะคะ ยิ่งมีโรงปลูกผักเหมือนยานีนะคะ ก็จะงามอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ ตัวนี้ยานีหิวแล้วค่ะ <laughs> ตัดตรงข้อนะคะ ตรงเอ่อตรงที่เขามีแบบยอดแตกออกมาใหม่อะค่ะ เขาจะได้แตกออกมาอีก นี่ค่ะ ตัดเลยว้าว ดูค่ะ อือหือ หอมมากเลยค่ะทุกคน อือหือ น่ากินมากค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะตัดให้เสร็จนะคะ ยานีจะตัดให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยานีจะให้ดูนะคะว่ายานีได้เยอะขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือโหระพาที่ยานีเก็บได้ทั้งหมดวันนี้นะคะ ดูค่ะว้าวได้ถาดเบิ่มเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วยานีก็ตกแต่งเอาใบที่แก่ๆเน่าๆให้ออกให้เขาอะนะคะ เขาจะได้แตกออกมาใหม่สวยๆค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะรดน้ำปุ๋ยให้เขาอีกนะคะ ตอนนี้ค่ะ เสร็จแล้วยานีก็จะเก็บนี่ด้วยค่ะ ยานีจะเก็บแตงกวาของยานีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีจะเก็บเอาไปกินกับขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ ก็ยานีเก็บใส่ถาดเอาไว้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถาดนะคะ นี่ นี่ค่ะ ยานีเก็บเอาไว้ในถาดแล้ว แล้วก็จะมีอีกนะคะ นี่ นี่มีอีกลูกหนึ่งค่ะ ข้างใต้นู่น นี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ เพราะว่าเขาอ่อนน่ากินอยู่อะค่ะ อืม นี่ค่ะ ว้าว สดๆ อ่อนๆเลยนะคะ ว้าว เอาไปกินกับขนมจีน อุ๊ย ยังมีอีกไหมคะ นี่ มีลูกพันธุ์เล็กนะคะ เก็บค่ะ นี่ค่ะ ยานียังมี อุ๊ เฮ้ย โอ้ย แฟรงกี้แฟรงค์ ยานียังมีใบแมงลักอยู่นะคะ เดี๋ยวยานีจะเอาใบแมงลักที่เก็บวันก่อนนะคะ จะเอาไปกินกับขนมจีนด้วยค่ะ นี่เก็บเลยค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาพันธุ์เล็กผิวเรียบนะคะ Have we got any more, darling? There is, there is behind you. Let mommy get cucumber. Let mommy get cucumber, darling. Good boy. Out the way. Out the way. <laughs> น้องแฟรงค์ เดี๋ยวยานีวางถาดก่อนดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ ยังมีอีกนะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีว่าง ยานีจะมาเก็บแตงกวาชิมกันค่ะ มีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหม ต้อง ต้องคอยดูข้างใต้ใบเขาอะค่ะ ทุกคน โอ๊ะนี่ไง นี่ไง นี่ไง อันนี้เป็นพันธุ์ผิวขรุขระแบบนี้ต้องลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ากินค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ มี อู้ อันนี้ลูกใหญ่แล้ว นี่ค่ะ เก็บค่ะ นี่ <coughs> วางเอาไว้ วางเอาไว้บนพื้นก่อน เดี๋ยวเราถาดมาใส่ นี่ลูกเล็กๆแบบนี้เก็บเลยค่ะ กำลังน่ากิน อันนี้ก็กินได้แล้วนะคะ แต่ยานีจะรออีกวันสองวันค่ะ ยานีถึงจะเก็บ เพราะว่าวันนี้เราก็ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย โห ดูค่ะ ลูกดกเต็มหมดเลยค่ะทุกคน นู่นดูค่ะ นี่วันสองวันก็เก็บได้แล้วนะคะเนี่ย โอเคค่ะ <laughs> ฮัลโหล เอ้ย <laughs> You want to eat cucumber? You like some cucumber? Next time, okay? Next time we will do testing the cucumber. Okay? Good boy. Good boy. โอ้ นี่ค่ะทุกคน นี่ ว้าว ดูค่ะ วันนี้แตงกวาของเรา โอเคค่ะ ได้แตงกวาหนึ่งถาดใหญ่ๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะไปกินขนมจีนบ้านเพื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูภาพบรรยากาศขนมจีนอร่อยๆนะคะ Hello darling. Hello darling. Hello. Say bye bye to everyone. Bye bye. Bye bye. เขาชอบเขาชอบขึ้นยืนมาอย่างเงี้ยค่ะ Cheeky monkey boy. Go on, go play.